สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง เจ อาร์ Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันเป็นคลิปที่สองนะครับ คลิปนี้จะเป็นชุด เลขตารางนะครับเลือกมาให้จับเองนะครับหลายท่านก็คงรอนะครับชุดนี้ อาจจะช้าอาจจะอะไรนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับผมแต่ว่าก็คิดว่าคงไม่ช้านะครับยังมีเวลาอีก สี่ห้า วันนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหก กันยายน ก็ยัง พอมีเวลานะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็ เป็นเพียงการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิตินะครับ อนาคตเราไม่ทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไรมันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ไม่ใช่สูตรนะครับเป็นชุดตารางเป็นชุดตัวเลขที่ รวบรวมมานะครับจากสูตรทั้งหมดที่มีอยู่นะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับถึงความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ รวบรวมเลือกตัวเด่นๆมาคัดมาให้ท่านผู้ชมเลือกดูนะครับ ก็ ดวงใครดวงมันนะครับบางทีก็ดวงใครดวงมันนะครับเพราะว่า มันเข้ามาก็จริงแต่บางทีเราก็จับไม่ถูกนะครับนะครับก็ขึ้นอยู่กับ ดวงนะครับชุดนี้ผมไม่ได้จับคู่ให้นะครับถ้าท่านผู้ชม อยากรู้ว่าจับยังไงก็รอดูชุดสรุปนะครับแต่บางทีผมก็จับให้ไม่ถูกเหมือนกันนะครับมันมา ตัวที่ว่าเด่นๆมันไม่มานะครับมาตัวรองนะครับก็ขึ้นอยู่กับ ท่านผู้ชมนะครับดวงว่า จะจับถูกหรือไม่นะครับ ถ้าผมเลือกมาถูกท่านผู้ชมจับถูกก็ถือว่ามีดวงนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทาง อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับที่เราลงไว้นะครับงวดที่แล้ว ผมไปเน้นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตัวเด่นนะครับตัวเด่นเน้นหนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ว่าตัวเด่นเข้ามาเพียงเลขสามนะครับแต่ว่าก็ไปอยู่ข้างบนเลขสามนี้ผมเน้นข้างล่างนะครับ สามกับหนึ่งนะครับไม่มานะครับข้างบนเน้นสองกับสี่ปักหลักสิบนะครับที่ผมเน้นให้นะครับ สองกับสี่วนแต่ว่า สองกับสี่ไม่มานะครับ ก็มา ตัวรองที่ไม่ได้เลือกนะครับอันนี้ในชุดสรุปนะครับ ส่วนใครชอบแบบไหนก็ลองจับดูนะครับอันนี้ของงวดที่ผ่านมาก็เข้ามาทั้งสามตัวนะครับเข้ามาสามตัวบน ส่วนสองตัวล่างก็ไม่มีเลขศูนย์นะครับมีแต่เลขเก้า งวดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวเลขที่ผมเลือกมาให้ จะเข้าอีกหรือเปล่านะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ ที่คัดมานะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับก็ รวบรวมจากสูตรทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกนะครับตัวแรกที่เลือกมาของงวดวันที่หนึ่งตุลาคม ตัวแรกนะครับที่เลือกมานะครับ เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ด ในสูตรของผมนี่ถือว่าเด่นมากนะครับงวดนี้ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เลขเจ็ดนะครับสูตร ได้เลขเจ็ดเรียกว่าหลายสูตรนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเด่นนะครับ ส่วนจะมาหรือไม่อันนี้ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับตัวที่สองนะครับตัวที่สองที่ ถึงความน่าจะเป็นนะครับ ก็คือเลขห้านะครับ ตัวที่สองนะครับคือเลขห้า ตัวที่สามนะครับที่เลือกมานะครับ เลขศูนย์นะครับเลขศูนย์จะมาอีกหรือไม่นะครับงวดนี้งวดที่แล้ว มาที่ เลขล่างนะครับเลขศูนย์ ส่วนเลขศูนย์งวดนี้ก็ยังถือว่าเด่นนะครับแต่ว่า จะเด่นที่เลขบนนะครับเลขศูนย์นะครับ อันนี้ดูจากภาพรวมของสูตรนะครับ มีเลขศูนย์นะครับเป็นเลขคู่นะครับเลขศูนย์ เลขคี่มาแล้วสองตัวนะครับ เลขคู่มาแล้วหนึ่งตัว ตัวต่อมานะครับตัวต่อมาที่คิดว่านะครับถึงความน่าจะเป็น ก็คือเลขหกนะครับ สี่ตัวแล้วนะครับมีคู่ไหนถูกใจบ้างหรือเปล่าครับ เจ็ดห้าศูนย์หกนะครับสี่ตัวแล้ว ตัวที่ห้านะครับตัวที่ห้าที่เลือกมา เลขแปดนะครับ เลขแปด เลขคู่สามตัวแล้วนะครับเลขคู่เลขคี่มีอยู่สองตัว มีเลขคี่สองตัว เลือกเป็นเลขคี่แล้วกันนะครับตัวที่สามนะครับของเลขคี่นะครับทั้งหมดหกตัวเลขคู่สามตัวแล้วเลขคี่นะครับตัวที่เด่นนะครับ เลขคี่ตัวที่เด่นที่เลือกมานะครับ มันมีอีก หนึ่งตัวนะครับ ก็ต้องเลือกนะครับตัวนี้จะมาอีกหรือไม่นะครับท่านผู้ชม ก็คือเลขเก้านะครับเลขเก้า มีเลขคี่สามตัวเลขคู่สามตัวนะครับ จะมาอีกหรือไม่นะครับเลขเก้าตัวนี้นะครับ ในภาพรวมของสูตรก็ถือว่าเด่นนะครับก็ถือว่าเด่นเพราะว่า ได้เลขเก้าอยู่หลายสูตรนะครับงวดนี้เลขเก้าอยู่หลายสูตรนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับ อัน ในนี้นะครับจะไม่มีเลขสามนะครับเพราะว่า เลขสามคิดว่าถ้ามาน่าจะมาหลักร้อยนะครับเลขสามเพราะว่าในสูตรหลักสิบหลักหน่วยของเลขบน เลขสาม ไม่เด่นนะครับเลขสามไม่เด่นนะครับก็เลย ถ้าใครชอบเลขสามก็คิดว่าถ้ามาน่าจะมาหลักร้อยนะครับ สูตรเลขบน สูตรหลักร้อยนะครับสูตรหลักร้อยก็ได้เลขสามนะครับมี หนึ่ง สาม เก้านะครับหนึ่ง สาม เก้า สูตรคู่คี่ได้เลขคี่นะครับหลักร้อยบนนะครับจะมาตามสูตรหรือไม่อันนี้คัดมาเป็นเพียงแนวทางนะครับถึง คาดว่านะครับความน่าจะเป็นนะครับคัดมาจากสูตรทั้งหมดที่มีอยู่นะครับรวบรวมมาว่า ตัวไหน ตัวไหนเด่นตัวไหนน่าจะเป็นน่าจะมานะครับอันนี้เป็นเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับท่านผู้ชมก็ ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับไม่จำเป็นต้องมาเชื่อผมทั้งหมดนะครับ การตัดสินใจอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับต้องมีวิจารณญาณนะครับ ในการตัดสินใจของแต่ละท่านก็คง บางทีก็เรียกว่า จับแม่นกว่าผมอีกนะครับผมบางทีก็จับไม่ถูกเหมือนกัน ที่จับไม่ถูกก็เพราะว่า ตัวที่เราชอบนะครับตัวที่คิดว่าเด่นเด่นเด่นที่ว่าใช่ใช่ใช่มันไม่มานะครับมันมาตัวรองๆนะครับอันนี้ก็ต้องวิเคราะห์เอานะครับแต่ละท่านดวงใครดวงมันนะครับชุดนี้เป็นชุดตารางนะครับ เป็นตัวเลขที่คัดมาจากสูตรที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับของงวดวันที่ หนึ่งตุลาคมนะครับ จะเข้ามาทั้งสามตัว เหมือนงวดที่ผ่านมาหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ของงวดก่อนหน้านี้ก็ เข้าบนเข้าล่างนะครับแต่เข้าสองตัวนะครับงวดที่แล้วเจ็ดห้าเจ็ดเก้านะครับ เจ็ดห้าเจ็ดเก้า แล้วก็ของงวดที่ผ่านมาล่าสุดนะครับสิบหกกันยาเข้ามาสามตัวงวดนี้หนึ่งตุลาก็ขอให้มาอีกแล้วกันนะครับก็ ขอให้ทุกท่านเลือกถูกนะครับขอทุกท่านจับคู่ถูกแล้วกัน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านเดี๋ยวก็จะรวบรวมสรุปให้ดูนะครับในคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube เดี๋ยวเราจะมีสูตรดีๆมาให้ ฝึกคิดฝึกคำนวณกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ